ปรมกาลบทที่1 6วันแห่งการทรงสร้างและวันสมาโตในปฐมกาลพระเจ้าทรงในรมิตสร้างฟ้าและแผ่นดินแผ่นดินก็ร้างและว่างเปล่าความมืดอยู่เหนือน้ําและพระวิญญาณของพระเจ้าทรงปกอยู่เหนือน้ํานั้นพระเจ้าตรัสว่าจงเกิดความสว่างความสว่างก็เกิดขึ้นพระเจ้าทรงเห็นว่าความสว่างนั้นดี และทรงแยกความสว่างออกจากความมืดพระเจ้าทรงเรียกความสว่างนั้นว่าวันและความมืดนั้นว่าคืนมีเวลาเย็นและเวลาเช้าเป็นวันแรกพระเจ้าตรัสว่าจงมีภาคพื้นในระหว่างน้ําแยกน้ําออกจากกันพระเจ้าทรงสร้างภาคพื้นนั้นขึ้นแล้วทรงแยกน้ําที่อยู่ใต้ภาคพื้นออกจากน้ําที่อยูำที่อยู่เหนือภาคพื้นก็เป็นดังนั้น พระเจ้าจึงทรงเรียกภาคพื้นนั้นว่าฟ้ามีเวลาเย็นและเวลาเช้าเป็นวันที่สองพระเจ้าตัดว่าน้ำที่อยู่ใต้ฟ้าจงรวมอยู่ในที่เดียวกันที่แห้งจงปรากฏขึ้นก็เป็นดังนั้นพระเจ้าจึงทรงเรียกที่แห้งนั้นว่าแผ่นดินและที่ซึ่งน้ำรวมกันนั้นว่าทะเลพระเจ้าทรงเห็นว่าดีพระเจ้าตัดว่าแผ่นดินจงเกิดพืชคือแทนยพืชที่ให้เมล็ดและผล และต้นไม้ผลที่ออกผลตามชนิดของมันและมีเมล็ดในผลบนแผ่นดินและก็เป็นดังนั้นแผ่นดินก็เกิดพืชคือทังจะพืชที่ให้เมล็ดตามชนิดของมันและต้นไม้ที่ออกผลมีเมล็ดในผลตามชนิดของมันพระเจ้าทรงเห็นว่าดีมีเวลาเย็นและเวลาเช้าเป็นวันที่สามพระเจ้าตรัสว่า จงมีดวงสว่างต่างๆของภาคพื้นฟ้าเพื่อแยกวันออกจากคืนให้เป็นหมายกํำหนดฤดูวันปีและให้ดวงสว่างต่างๆบนภาคพื้นฟ้าเพื่อส่องสว่างเหนือแผ่นดินก็เป็นดังนั้นพระเจ้าทรงสร้างดวงสว่างขนาดใหญ่ไว้สองดวงให้ดวงที่ใหญ่กว่าคลองวันดวงที่เล็กกว่าคลองคืนพระองค์ทรงสร้างดวงดาวต่างๆด้วย พระเจ้าทรงตั้งดวงสว่างเหล่านี้ไว้บนภาคพื้นฟ้าให้ส่องสว่างเหนือแผ่นดินให้ครองวันและคืนและแยกและแยกความสว่างออกจากความมืดพระเจ้าทรงเห็นว่าดีมีเวล,เล,เวลาเย็นและเวลาเช้าเป็นวันที่สี่พระเจ้าทรงตรัสว่าน้ำจงอุดมด้วยสงสัตว์ที่มีชีวิตและให้นกบินไปมาในภาคพื้นฟ้าเหนือแผ่นดิน พระเจ้าทรงสร้างสัตว์ทะเลขนาดใหญ่และสัตว์ที่มีชีวิตทุกชนิดซึ่งแหวกว่ายอยู่ในน้ำนั้นเป็นฝูงๆตามชนิดของมันและสัตว์ปีกทุกชนิดตามชนิดของมันพระเจ้าทรงเห็นว่าดีพระเจ้าจึงทรงอวยพรสัตว์เหล่านั้นว่าจงมีลูกดอกทวีมากขึ้นจนเต็มน้ำในทะเลและให้นกทวีมากขึ้นบนแผ่นดินโลกมีเวลาเย็นและเวลาเช้าเป็นวันที่ห้า พระเจ้าตรัสว่าจงกับแผ่นดินจงเกิดสัตว์ที่มีชีวิตตามชนิดของมันคือสัตว์ใช้งานสัตว์เลื้ยคานและสัตว์ป่าตามชนิดของมันก็เป็นดังนั้นพระเจ้าทรงสร้างสัตว์ป่าตามชนิดของมันสัตว์ใช้งานตามชนิดของมันสัตว์ต่างๆที่เลื้ยครานทุกชนิดบนแผ่นดินตามชนิดของมันแล้วพระเจ้าทรงเห็นว่าดีแล้วพระเจ้าตรัสว่าให้เราสร้างมนุษย์ ตามฉายาของเราตามอย่างของเราให้ครอบคลองฝูงปลาในทะเลฝูงนกในท้องฟ้าและฝูงสัตว์ใช้งานให้ปกครองแผ่นดินโลกทั้งหมดและสัตว์เลื้อยคลานทุกชนิดบนแผ่นดินทั้งหมดพระเจ้าจึงทรงสร้างมนุษย์ขึ้นตามพระฉายาของพระองค์ตามพระฉายาของพระเจ้านั้นพระองค์ทรงสร้างมนุษย์ขึ้นและทรงสร้างให้เป็นชายและหญิงพระเจ้าทรงอวยพรพวกเขา ตรัสกับพวกเขาว่าจงมีลูกดกทวีมากขึ้นจนเต็มแผ่นดินจงมีอำนาจเหนือแผ่นดินจงครอบครองฝูงปลาในทะเลและฝูงนกในท้องฟ้ากับสัตว์ที่เคลื่อนไหวบนแผ่นดินทั้งหมดพระเจ้าตรัสว่าดูนี่เราให้ธัญพืชที่มีเมล็ดทุกชนิดซึ่งมีอยู่ทั่วผืนแผ่นดินและต้นไม้ทุกชนิดที่มีเมล็ดในผลของมันแก่เจ้า เป็นอาหารของเจ้าสัตว์ทั้งหมดบนแผ่นดินนกทั้งปวงบนท้องฟ้าและสัตว์เลื้อยคานทั้งหมดบนแผ่นดินคือสิ่งมีชีวิตที่มีลมหายใจนั้นเราให้พืชเขียวสดทั้งปวงเป็นอาหารก็เป็นดังนั้นพระเจ้าทอดพระเนตรสิ่งทั้งปวงที่พระองค์ทรงสร้างไว้ดูสิทรงเห็นว่าดียิ่งนักมีเวลาเย็นและเวลาเช้าเป็นวันที่หก